สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิว เฟรดดี้ที่ปั้นทั้งหมด สอง ไปดูใกล้ๆกันเลยครับ ผมจะเรียงจากตัวเก่าไปหาตัวใหม่นะครับ นี่ครับ ก็ จะไม่สมบูรณ์นะครับ อย่างนี้ผมก็หายไปชิก้าเนี่ย ครับ มารีวิวกันเลยเข้าเรื่อง ตัวนี้ก็จะเป็นลิกไนท์บอนนี่ แล้วครับตอนนั้นผมพูดผิดเป็น อีกที่ไหน ครับรายละเอียดก็ จะมีเพิ่มตรงที่แบบมีสีคล้ำๆนะครับ ก็มีตา ตัวต่อไป อุ้ย ช่างมันเถอะครับ ตัวที่ สอง ตัวนี้นะครับ เป็นบอนนี่อีกแล้ว แต่ไม่ใช่ลิกไนท์ หน้าก็จะดูเละเทะนิดนึงนะครับ นะครับ เป็นเวสเลต บอนนี่นะ ครับ แล้วก็ กลับไปอยู่ที่เดิม ตัวต่อไปครับ เป็นไนท์แมร์นะครับ จะเพิ่มเป็นสีของตา นี่นะครับ มีตัวสมบูรณ์แค่ไม่กี่ตัวครับ ต่อไปเลฟตี้ ตัวนี้ก็ นิ้วหาย แล้วก็ ตัวนี้มีความสามารถพิเศษนะครับ เราไปดูกันเลย นี่ครับ พิเศษเปล่า ครับข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้ ครับ ตัวต่อไป อืมตัวไหนวะ ตัวเองยังลืมเลยอะครับ ตัวนี้หรือเปล่าชิก้า นี่ครับวิเทเลชิก้า นี่ครับ เดี๋ยวสักวันผมจะดัดแปลงให้มันกลายเป็น ดิกไนชิก้านะครับ ตัวถัดจากนั้น มา ก็จะเป็น นี่นะครับ มันคือ วิทเลต เฟดดี้ โผล่มาในภาคสอง แล้วก็จะประมาณนี้เลย นะครับ แล้วต่อไปเลย ฮิปโป มิสเตอร์ฮิปโป แบบเงาวับเงาวับ เงาวับจริงด้วย อันนี้ก็กระดิกหูได้นะ ก็ขยับมือ ได้นิดหน่อย นี่นะครับ ครับตัวต่อไปเลย Happy Frog หรือจะเป็น Happy Frog นี่ครับ มือมันที่ทำแบบนี้ก็เพราะว่า มันไม่ได้ทักทายใครนะครับ มันแค่ จะมาตบหัวมิสเตอร์ฮิปโปเฉยๆ ช่างมันเถอะครับ ครับ ตัวนี้มือก็ขยับได้เช่นกัน นี่นะ หัวขยับได้ ถอดได้ด้วย ก็เท้าก็ขยับได้เหมือนกันนะ นี่ครับ ทั้งสองข้างเลย เออลืมสปริงแท็บว่ะ ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็มาทีหลังก็ได้ นี่นะครับ สปริงแท็บ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวนะ ครับมีหัวเปลี่ยนได้นะ ผมจะเปลี่ยนให้ดู แล้วกัน อืม ช่างมันเถอะครับ เดี๋ยว ก็ไปดูคลิปที่รีวิวสปริงแทร็ปแล้วกันนะครับ ที่เปลี่ยนหัวได้ อืม ไป พังก็พังวะ และตัวนี้คือตัวอะไร มันคืออะไร มันเป็นหุ่นยนต์ในจินตนาการของผมเองนะครับ ขยับแขนขยับขาได้ ได้ทุกตรง นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และ ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย